ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ FC ทุกทุกท่าน มื้อนี้เนาะค่ะ ป้าต๋อยก็มาอยู่ที่ปู่ฤาษีตาไฟค่ะ มาขอโชคขอลาภนำปู่ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดศาลเปลี่ยนหลังคาใหม่ ก็ห่างหายไปโดน เพราะว่ามันนั่นติดภารกิจหลายหม่องหลายบ่อนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ฝนก็กำลังตกค่ะท่านผู้ชม ฝนตกฟ้าฮ้อง มื้อนี้มานำกันสามช่องคือเก่าปกติเช่นเคยค่ะ พ่อทองแลก็บ่ได้มาเนาะค่ะ มานำกันหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะ มาหาปู่ฤาษีตาไฟ มาขอโชคขอลาภนำปู่ นี่เนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้น มาวินชาแนล หนุ่มอาร์มคนเดิม พร้อมกับทีมงานพ่อทองแลคนเดิมเนาะค่ะ เพื่อสิได้มีกำลังใจไปตามหาโชคหาลาภมาฝาก FC ทางบ้าน ไปตามหาแนวทางเนาะค่ะ มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยงกันเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้ทำความสะอาดปัดกวาดก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าศาลปู่นี่มันหกเนาะค่ะ ใบไม้ใบไหลก็หล่นเต็ม สาธุเด้อปู่ เดี๋ยวลูกหลานสิทำความสะอาดให้ ลูกหลานก็สิได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มื้อนี้ก็มีผลไม้ มีกล้วย มีส้ม มีแอปเปิลมาถวายปู่นำเนาะค่ะเนาะ ออกพรรษาลูกหลานมาหาปู่ ตั้งใจมาหาปู่ แต่ว่าฝนตกค่ะท่านผู้ชม ฝนตกค่ะ
ปู่ฤาษีตาไฟ
ครับเดี๋ยวอันดับแรกนะ
บ่
ขอทำความสะอาดก่อน
ทำความสะอาดก่อนนี่ เพราะว่ามันรกเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ลงไหลอีก ไม่ไหลเดี๋ยวไล่พร้อม
ยุงลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่ที่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก โบพิษ
หืม
ปู่ฤาษีตาไฟเอ้ยคือมาทางกันเบอร์หันนี่ตาไฟทางเดียวมาทางกันเลยเอ้ยเนาะ
กำลังเปิดกล้องกำลังไง
ว่า
กำลังเบิ้งหน้ากล้องอยู่
กระทางจักหน่อยเนี่ยว่ากันเห็นกระทางกันที่จริงปู่ฤาษีตาไฟครับผม
ทักว่าท่าน
ผมหยอกกันซื้อ นะครับหยอกกันซื้อ ท่านผู้ชม วันนี้ มาขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายนะครับ
ขวดน้ำโน่น
ที่
เออมันปวด
ปู่ฤาษี
เปิดสั่งนี้ก็เปิด
ตาไฟเพราะว่า คือเอาตรงนะเข้าบ่ได้ มาหมองโดนแล้วนะครับผมนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกช่องเลยนะครับผม
เพราะว่าช่วงไปยังก็บ่ได้มาโดนมันยากกันหลายๆอย่าง
ยากหลายอย่างนะเนี่ยไม่ได้คิดหลาย
ยากหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
เพื่อนออกต่างจังหวัดถู
แมน นะครับ
เขากรุงเทพไป จังหวัดสกลขึ้นภูพาน
ครับผม
หลายหม่องหลายบอนนะครับผมตอนนี้ปู่ฤาษีตาไฟ
ครับ
ก็เลยทีมงานก็เลยบ่ได้มา
ครับผมท่านผู้ชม
นะครับ กราบขออภัย FC หลายๆท่านนะครับที่
กราบขอไปด้วยนะครับผมนะ
บ่ได้มาตามแต่ว่างวดนี้ก็บ่พลาดแล้วบ่ผิดหวังแล้วมาตามให้แล้ว
ไม่ผิดหวังมาตามให้แล้ว
โค้งสุดท้ายเนาะน้องบาม
ถูกต้องครับผมนะครับ ปู่ฤาษี
ตาไฟ
ตาไฟ
งวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2566 นะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจุดธูปเทียนนะบอกกล่าวแล้วก็กราบไหว้
แต่ว่าฝนตกนี่เนาะ
ฝนตกท่านผู้ชม
ปู่ฤาษีตาไฟก่อนนะครับ
คืออาจจะเป็นฝนถิ่นไทยมั้ง ถิ่นไทยยังก็เพิ่น
เป็นท้ายฤดูกาล
ฤดูกาล
หน้าฝนกันที่เขาฤดูกาลเก็บเกี่ยวแต่ว่าที่จริงนี่
มันไม่ได้เกี่ยวหรอก
มันน่าสิเบิดไปเลยฝน
มันวะ
ซูมือนี่ฝนหลงฤดูธรรมชาติเอาแน่นอนว่าไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าภาวะ สภาพ
เผลอๆนี่นาเก็บเกี่ยวเขากับตกอะไรแต่มี
ของโลก เนี่ย
แม่น
คือมัน
โลกมันโลกร้อน
ได้ทุกเมื่อฝนเนาะ
ถูกต้อง
การเที่ยวเขากับตกฝน
มันได้ทุกเมื่อ แม่เกี่ยวเขากับตกอะไรก็มีนะครับท่านผู้ชม
โลกร้อนทำให้อุณหภูมิของโลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เอาแน่เอานอนไม่ได้
ครับ
ขนาดตากเขาอยู่ดีๆขนาดน้ำตากเขาเห็นไหม
ฝนตก
ฝนตกมาน้ำไหลตากเขาลงไปผุดไปหวยน้องท่องคุณน้ำไหล เป็นนะครับมันเป็นไปได้ทั้งนั้น
ได้ยินเสียงฝนไหมปะเราแปะปะเราแปะอยู่
คุยกันแต่สิได้ยินเสียงฝนมากบนั่นอาจจะบ่ได้ยินปานใด
เอาขอเพิ่มเสียงขึ้นแหน่
ถ้าเพิ่มเสียงก็จะหาว่าผมเป็นการแหกปากโวยวายนะครับ คือผมเนี่ย แค่ไม่ใส่ไมค์ก็ดังแล้วนะอันนี้ใส่ไมค์ไปอีกก็ดังกว่าเดิม
แต่ผมนี่ต้องเพิ่มวอลลุ่มสุดเลยครับท่านผู้ชม เสียงผมพลังเสียงบ่หลายครับท่านผู้ชม
ระหว่างเสียง
เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ขอปู่ฤาษีตาไฟ วันนี้ขอเลขธูปกับเลขเซียมซีแล้วก็ส่องดูตามจุดต่างๆทั้งหลังเลยว่ามียังใหญ่บ่
9
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเห็นบ่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาล่าบอกกล่าวเพิ่น
9
บ่แมน บ่ว่าหรือว่าเพิ่นอาจจะให้โชคสุดท้ายให้เฮามาหาเพิ่น เนาะว่าตอนนั้นเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภนะครับให้คิดฮอดเพิ่นโดนเพิ่นอาจจะคิดฮอดเฮาคิดฮอดพวกเจ้านำนะครับที่บ่ได้มาแวะหาปู่โดน
นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่
ปู่อะไร
ดีใจที่ลูกหลานมาหา
แม่น
ครับปู
นะครับท่านผู้ชม
เทียนธูปเทียน จุดธูป เทียน
ฟังเสียงคนไปก่อนด้วยท่านผู้ชมเด้อมันปรอบแปะอยู่นั่น
ห้องฮึ่มๆตกอีหลีว่านี่แหม
ตามดูมันเรียนไป
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ ผมจะได้กราบไหว้บอกกล่าวปู่นะครับท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมนี่ก็บอกกล่าวปู่เหมือนกันขอโชคขอลาภเพิ่นเดี๋ยวขอเพิ่นมันเห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ
ติดอยู่มีสีเขียว
โอเคติดอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะครับ
บอกกล่าวไปพร้อมกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตั้งนะโมนะครับไหว้พระรัตนตรัยแล้วก็เช็ดเก้ากับขอโชคลาภขอพรจากปู่ฤาษีตาไฟนะครับ
ครับผม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานทีมงานน้องหลานคนเดิมมาวินชาแนลพอทองแลคนเดิมก็ได้มากับป้าต๋อยคนมีเส้นและทีมงาน มาพบผม ที่นี่มื้อนี้วันนี้ลูกหลานกับ
เห็นบ่
มาสักการะกราบไหว้เพราะว่าบ่ได้มาหาปู่หลายหลายงวดหลายมื้อหลายเว้นแล้ว ลูกหลาน ขอเป็นแนวทาง แล้วก็ขอเป็นสะพานบุญขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2566เพื่อนำไปฝากพ่อ FC ทางบ้านที่กำลังรอคอยรอชมบารมีรอ โชคลาภจากปู่ฤาษีตาไฟ ขอได้โปรดให้ปู่ฤาษีตาไฟประทานโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆปังๆโค้งสุดท้ายของงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ปังปังตรงตรงๆด้วยเถิน
ปังแน่นอน เอาดูไปแล้ว ทางนี้ดูว่าขึ้นแล้ว
ได้ยินฝากแล้วไหม
ปากมันเลย
ห้ามโพสนะ
เก่งๆยังทีนี่มันหุบ ระแวงจักหน่อยเลยนี่ แต่เก่งๆนุ่มๆก็ที เห็นปะ
ว่า นี่ ที่จะเรียน
โตตรงโต
อันมองที่อันนั้นเฮ็ดถึงว่ามันเป็น
ราคาเห็นแล้ว096คือว่า
เออ
สนุกก็เห็นเบิ้งเบิ้งนี้เบิ้งนี้เห็น096 009เป็นเลขไอ้เป็นเลขไอ้ แมงปวกแมงปวกไปขึ้น
อนุมานเขย่าได้
อ่ะ เดี๋ยวผมนะครับจะเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชมเด้อ งวดนี้สิปังจังไดแบบใดผู้เพิ่นจะให้แบบใดก็ถือว่าเบิ่งกันเนาะ เพราะว่าถ้าโดนมาหาคนเทียนี่มักสิปัง
เป็นมักเปลี่ยนให้โชคให้ลาภให้เลข แม่นๆเลยครับท่านผู้ชม
แต่ว่าแนวขอเนี่ยอันตรายเด้อ
ระวังเลยระวังเลย
เล็กบ่ดี
โดนใส่หัวเนี่ยแป๊บมันเหมือนได้เฮาอาวิน
อ๋อนี่เป็นคออยู่ท่านผู้ชม
เล็กมันบ่ค่อย
คือไม่มันหนักกดไหมเนาะ
เอ้า
หมายแรกครับผม
หมายแรกครับ หมายเลขหนึ่งครับท่านผู้ชม
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หนึ่งเด้อ
หนึ่งนะครับ
หนึ่งให้ตลอดตอนนี้
หนึ่ง
ที่หนึ่งเด้ แต่ว่าก็สิได้ยินชัดว่าหมายเลขไม้ที่สอง
อ้าว
หมายที่สองหมายเลขสี่ครับท่านผู้ชม
ฝนตก หนึ่ง
หมายเลขสี่
1 4
หนึ่งสี่
1 4นะครับ
เอาไว้ต่อได้เขากล่องว่าอะไร ตั้งกล้อง
มัธยุ
เอาเลยโยโอเค
หมายที่สามหมายเลขสามครับท่านผู้ชมหมายเลขสาม
1 4 3
หนึ่ง สี่
143นะครับ
สาม
หรือ
743
โอเคนึกว่าจะไม่เป็นโรงเรียนมาบวชได้แล้ว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ
นะครับ ในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม
รับชมนะครับท่านผู้ชม
กับปู่ฤาษี
ตาไฟ
ตาไฟเตรียมพร้อมกันเลย
ตาไฟ
คันว่ากัดกับแหนสองอย่างเนี่ยจะ
บ่แม่นหรอกท่านผู้ชม
เหยียบซะพ่อเพิ่นแหนคันบ่แหนก็กัดมันหั่น
บ่ ที่บอกไปบ่ได้บอกผิดบ
อืม
อกกาว่าให้บอกทักซื่อว่าบ่เฮาก็บ่สิเป็นจังได๋เสริมมุกบ่เฮาบ่จังซี่นะ
อ๋อ แน่แน่แน่
เออนะครับก็สิบอกไปนะครับกับปู่ฤาษี
อ่า กัด ตาไฟ
บ่ได้ข่อยได้ท่านผู้ชมเออเพิ่นก็เป็นด้วยกัน
เออ
บ่แม่นหรอก ไปขอมากมีปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีกัดเหล็กปู่ฤาษีตาทิพย์
ปู่ฤาษี
อืม
ปู่ฤาษีทัศนมงคล
โอ้ยมิตรปูฤาษีก็เลย
อ่า
คุณน่ะ
อาจจะสับสนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชม
เออ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่สับสนนิดนึง
บ่ เทิงบ่ได้มาหาปู่โดนล่ะตั้งแต่ที่ว่าเฮ็ดหลังคาแล้วก็
แมน
พักหลังนี่บ่ได้มา
เรื่องหลังคาเรื่อง หลังๆกับไปมาเข้าเดินทางอยู่เดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปวัดกู้บ้างไปต่างไปภูพานบ้างแล้วก็มาเจอแม่ป้าต่อยเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมกันจนไม่มีเวลาว่าง
เดินทาง แม่น
ท่านผู้ชม
ที่จะไป
หนุ่มอาร์มลงไปกรุงเทพไปที่วัดกู้ไปประสบอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชม
อืม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ไปเสียเงินตั้งหลายหมื่นนะครับ
สามตัว
รถตู้ไปส้นกับตอมอเพราะว่านั่นคือพักผ่อนบ่เพียงพอดีนะครับ ชีวิตไม่เป็นอะไร
เออใช่
แม่น
เสียสามตัวเลย
ถือว่า
แต่ว่าเลขทะเบียนรถตู้อิหยัง
3127 3127ทะเบียนรถตู้ 3127
รถตู้ 3127 บ่
3127เนาะ
นะครับ
กับ
ค่ะทะเบียน
ท่านผู้ชม
ว่าแม่นหลักกวินกับ งาแบบไหนนี่แบบนี้ไหมก็ยังเห็นสิไหมเนาะแต่มันเป็นกลางคืน
อืม อืม
อ่ำก็ไม่เห็นว่าเสาเนี่ยเสากลมๆประมาณนี้ที่จังกดเบียร์มันก็ประมาณประมาณเนี่ย
อืม
มันกับพี่ก็ยังเขาจะขวมอุ้มธรรมดาไหม
เออ
กับเอากระถอยมาเลยปุ๊บเอาว่าสีเหลืองมันวิดเนาะ เอาว่าให้มันถือแค่งานเล็กๆน้อยๆ
อืม
บ่ถือครับผมใส่ปังเลยครับ
ครับผม
อืม
โค้มมาหอดดีแล้วไฟลงไฟหนาหมอลงหมอหนาบ่แตกเลย
แสดงว่าหญ้ามันขึ้นหุ้มเสา
เออมันคือหุ่มเสาเขาบ่เห็นอันนี้บ่เห็นดี
ก็นะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปขอให้ชีวิตปลอดภัยก็ดีแล้วนะครับท่านผู้ชม
ประสบอุบัติเหตุ
บ่แน่เด้รถตู้อาจสิให้โชคก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ทะเบียนรถตู้3127นะครับท่านผู้ชมเด้ออย่าลืมนะครับเพราะว่า
อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ
ทะเบียนรถตู้ทะเบียนเก่ามันอ่ะ
อืม
ครับคืออยากฟังทะเบียนเก่าไหม
อยากฟัง
ทะเบียนใหม่ก็คืออันนี้ผมไปขอป้ายมาใหม่ไปขอป้ายมาใหม่ก็คือ3127 ทะเบียนเก่ามันจะเป็น1459
อืม อืม 1459
1459
แม่น ทะเบียนเก่ารถตู้ผมนะเป็น1459
ทะเบียนใหม่คือ
3127
3127
นะครับ
นะครับท่านผู้ชม
ก็เลยไปขอมาได้3127แล้วก็มาเจออุบัติเหตุมาประสบเสียเงินมาไปกรุงเทพไปเมื่อกี้วัดกู้
หนุ่มอาร์ม เคยพูดให้ผมฟังว่า รถเคย ตอนนั้นเคยถอยชนเสาปูน
เสาลูกแรก
แล้วก็เลขไปออกด้วยใช่ไหม
เรียกมันออก3ตัวตรง1459
1459
มันออก3ตัวตรงเลย459
แล้วทีนี้ท่านผู้ชมจำไว้ให้ดีนะครับ
459
ครับ
โค้งสุดท้ายไม่แน่นะครับเพราะว่าหนุ่มอาร์ม
327
ไปชนกับตอม่อที่หนุ่มอาร์มนี่เป็นคนที่ละเอียดในการขับรถแล้วก็พิถีพิถัน
ข้างหน้า ครับ ละเอียดมาก
แต่วันนั้นไม่รู้เป็นเหตุใดอาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอนะก็เป็นไปได้หรือว่า
แม่นค่ะเดินทางดู
รถตู้เพิ่นสิให้โชคใหญ่กับบ่ฮู้ บ่แน่นอน อาจเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ ครั้งแรกเคยถอยไปชน
อืม
ซึ่งมันเป็นทะเบียนตอนนั้นเป็นทะเบียนใหม่แล้ว
อืม
ทะเบียนใหม่มันมาไม่กี่วันแต่ไปถอย ชนเสาโรงแรม
อ่าฮะ
ท้ายก็เลยมันไปออก459
เลขทะเบียนเก่า
ออกทะเบียนเก่า
ทะเบียนเก่า
อืม
แล้วก็ครั้งนี้ขอทะเบียนใหม่แล้วปุ๊บเขามาชนข้างหน้าอีก
อืม
ทะเบียนนี้ก็คือ 3127ไม่รู้จะออกตัวไหนนะ
อืม จำไว้ทั้งสองทะเบียนเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับผมประมาณนี้เลยนะครับ
จำไว้ทั้งสองทะเบียน
กับ
ไม่แน่ไม่นอนเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
รถคันนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวโชคความแต่เรื่องรถนี่การส้นอัมบ่ได้สิส้นง่ายๆดิพิถีพิถันเรื่องการนี่
น้อย น้อยน้อยอีหลี
ครับ
คือลงไปงวดนี้ที่กรุงเทพผมก็ติดภารกิจไม่ได้ไปเป็นเพื่อนอามเขาก็
ไม่ได้ไปด้วย
พักผ่อนบ่เพียงพอนำกับเป็นมีส่วนนะครับท่านผู้ชม
เดินทางดูนำเดิน
ครับ
เดินทางบ่อยด้วย
ทางบ่อย
เดินทางไปถ่ายทำคลิปเพื่อหาแนวทางหาโชคลาภมาฝากมาตอน FC
ครับ
ค่ะ
ทั้งเทียเอาชีวิตไปเสี่ยงในการเดินทางนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ FC หลายๆท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มอาร์มกับทีมงานเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในการเดินทางไปเสาะแสวงหา โชคลาภมาให้ FC ด้วยความตั้งใจจริงทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ไม่มีสิ่งอื่นใดเข้ามา
ครับ
แอบแฝงนะครับ
ครับผม
ไม่ฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมโปรดเข้าใจทีมงานของหนุ่มอาร์ม
ครับ
มาวินป้าต๋อยพ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวที่นี่ มีอะไรอีกบ่เข้าไปเบิ่งเลขธูปบ่
ก็บ่มีอันใดครับผมท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม อืม
เดี๋ยวก็ งวดนี้ก็คือมาถ่ายโค้งสุดท้ายดูให้ดูแล้ว
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
อ่า
โค้งสุดท้ายให้เบิ่งแต่ละสถานที่แต่ละหม่องเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เนาะค่ะกับปู่ฤาษีตาไฟ
อ่า
เดี๋ยวนี้งวดหน้านี่เขาสิแสวงหาศาลใหม่ๆ
อืม
ให้ศาลปูน้ำแน่หม่องนี้แน่
อืม
จังซี่นะ
อ่า
ก็ไปถ่ายคะกันไปเพราะว่าพอไปถ่ายตามจุดต่างๆบ่ได้จุดน้อยๆจุดหม่อง
อืม
ไม่ๆหรือหม่องไหนเนี่ยอย่าพลาดกันแล้วกันถ้าไปพ้อศาลใหม่ที่เพิ่นมาให้เขา
แม่น
แม่น
ถ้าหม่องนี้นี่มาขอสิได้บ่พลาดเด้
แม่น
บ่พลาด ที่ปู่ฤาษีเนี่ย
บ่พลาด
3ตัวตรงๆนี่เข้ามาแล้วนะ
ครับ
เข้ามาแล้ว3ตัวตรงเข้ามาแล้วที่นี่ช่วงนั้นมันออก
อ่า
171นี่แหละขอที่นี่น่ะ
แล้วก็เลขยายบุญโฮมอยู่ด้านหลัง
เ
ตรงนั้น
เออเลข
ออ
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง
ยังง
แมนอยู่
เลขมักเขาได้ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
อยู่ด้านหลังหลังศาล
ไปเบิ้งดีกว่า
เอาเดี๋ยวไปนะครับ
ไปเบิ้ง หลังศาลเลย
ดูเลขธูปไปดูแล้วก็ไปดู
ไป
เลขยายบุญหลังศาล
ถูกต้องครับ ไปดูหลังศาลว่ามีหรือเปล่าผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้มาดูที่นี่นานแล้ว
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชม
โอเคนะครับ
เอา ไปท่านผู้ชมโอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับไปครับผม
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาดูด้านหลังด้วยแต่ว่าที่ดูด้านหลัง
เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลัง
ไปนะครับท่านผู้ชม
ผมจะดูจุดนี้ก่อน
หือ
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
เลขมองนี้แหมใครเป็น
ก่อนจะไปด้าน
ที่บอกว่า
เลขธูปไหม้เบิดไป
ที่ยังหน่อยเป็น406เองมี006 096นี่ไหม
อืม
อีกเรื่องเครื่องหนึ่งนะ นี่ท่านผู้ชมมาจุดตรงนี้เลย นะครับ ที่เห็นไว้ตรงนี้ แต่กับมุมมองของแต่ละคนนะว่าท่านผู้ชม
เนาะค่ะกับปู่ฤาษีตาไฟ โดนๆจะมาหาปู่เที่ยหนึ่งเนาะค่ะ
แล้วก็มองนะครับผมยกตัวนะ
เพราะว่าติดภารกิจก็เลยบ่ได้มาหาปู่ดูเนาะค่ะ
ผมมีอีกหม่องหนึ่ง
งวดนี้เป็นโค้งสุดท้าย
อีกหม่องหนึ่งก็เป็นเลขด่าง
ก็ได้มาตามต่อ
นี่เลขแก่อุ้ม
ขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ
เลขด่าง
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันว่าปู่ฤาษีตาไฟนี่
เลขทูป
ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
252 เอา 252บอก 252นะครับเลขทูป252ท่านผู้ชม
252อ่ะ เดี๋ยวจังถ้าไปเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวให้ทางช่องมาวินเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้วเด้อนี่
เลขทูป
สาธุเด้อปู่ ดังๆปังๆเลยเด้อ 3โตตรงๆเลย
อ๋อเลข 252 เลย 252
กับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวครับ
แต่ว่ามาหาปู่นี่ก็บ่เคยพลาดเนาะปู่เพิ่นให้
ไปดูได้ ก็ช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยดูด้านหลังข้าวกันหน่อยไหน
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะนี่ทีมงานก็ได้นำกล้วยนำผลไม้มาถวายปู่ ออกพรรษานี่ขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทางบ้านเด้อปู่เอ้ย
ด้านหลัง
ขอให้ได้3โตตรงๆนำแหน่ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กับปู่ฤาษีตาไฟ เลขธูปเนาะค่ะ252เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะเป็นงวดของวันที่1พฤศจิกายน2566นี้ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคดีร่ำรวยปังๆไปกับฤาษีตาไฟเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ กับปู่ฤาษีตาไฟ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลัง ของมาวินกับหนุ่มอามเพิ่นว่ามีเลขยักษ์ใหญ่ แต่ว่าเลขยักษ์ใหญ่ของปู่ฤาษีตาไฟนี่ก็บ่เคยพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม
หามีหนึ่งเนาะมีหนึ่งมีหนึ่งเก้าหาเก้าเจ็ดหาเก้าหนึ่ง
เห็นเป็นตัวไหน
นี่แหละ
เอ้า
นี่เป็น86
ฮะ
นี่
มีวะ
นี่เบิ้งมาเบิ้งซื้อนี่แค่ต่อยนี่
เฮ้ย
ซื้อนี่นี่อ่านเห็นว่านี่ยกกล่องเอาเลขที่ขึ้นชัดมากเลย ตัวนี้8อันนี้2เป็น9อันนี้เป็น7เป็น1ก็ได้ นะครับ
ใส่เนี่ย
แม่นอยู่
เนี่ยเห็นปะ ตามนั้นนะครับ
5
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรด
ตัวนี้ก็จะลืมเลยนี่
นี่ข้อยเห็น 571 หรือ
ใช้วิจารณญาณในการรับ
851
591
หรือ251นี่เลย
แม่นบ่ นี่แม่นบ่หม่องนี้แม่นบ่
อย่าลืมเลยตรงนี้เลยอย่าลืมเลย
แมนตรงนั้นแหละเยอะไป
571หรือว่าเอ้ย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
571 591
ตรงนี้ก็เป็น
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็เบิ่งบ่ออกด้วยท่านผู้ชม ไปเบิ่งก่อน
อันนี้เป็น251หรือ
อันนี้เป็น
851หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
เขาเรียกว่า
เอออันนี้แหม
ปวกขึ้น
เออนี่ปวกขึ้นคืองามแท้
แม่น
ใช่นะครับ
คือเป็นตัวเลขแท้นี่
ปวกขึ้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมปวกขึ้นเนาะค่ะ
ปวกขึ้นนะวิน
โอ้ยคันแม่นไม้นี่เสร็จเลยดีนะที่เป็นปูน
เห็นบ่ เออ
ปวกขึ้นเป็นตัวเลข
เห็นเลยเดียววิน
ปวกขึ้นเป็นตัวเลขท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมเพื่อ ท่านผู้ชมแต่ละท่าน
ฝนก็ตกท่านผู้ชม
หาเทียดวงดีวาสนาบุญพาวาสนาส่ง
ฝนตกนะครับตอนนี้ ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ปู่ฤาษีเพิ่นอาจสิให้ตามจุดต่างๆก็ได้เนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นป่านะครับ
กับปู่ฤาษีตาไฟ
ป่าต้นไม้ใหญ่ ลึกเข้าไปด้านโน้นนะครับ
มีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมแถวนี้ แต่ว่าคันมายามคืนก็เป็นตาย้าน นี่ก็ฝนตกเนาะค่ะฝนตกใส่สังกะสีปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ โอ๊ยเอา
ฝนตกงาไม่หักใส่หลังคาบ่
ฝนตก โอ้ยตกใจเบิด เอ้ย ถูกสังกะสีแล้ว เอาสาธุเด้อปู่นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะคะท่านผู้ชม
เมื่อกี้ไม้หล่นใส่หลังคานะครับท่านผู้ชม
แม่นตกใจเบิดค่ะ
นี่ไงรถบอก
แม่น ไปนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้ยตกใจเบิดเลย
ในจุดต่างๆก็พาท่านผู้ชม
เห็นเลยอ่ะ
เออ
ฟังเสียงไหม
นี่ขนาดกลางวันแสกๆนะ โอ้ย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้กราบลา ปู่ฤาษีตาไฟไปด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับ FC ทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องทาง
เอ้ย
โอ้ย
นั่น เอาอยู่บ่ได้แล้วเด้อบัดที่นี่
นั่นนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม
เอาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้น
พ่อทองแหล่คนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิป
บ่กล้าอยู่หลังเด้อ
มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมพอท้องแลคนเดิมเนาะค่ะเนาะ
บ่กล้าอยู่หลังเด้อสองเทียเด้ ฮะ
ไป
เนี่ย
สองเทียแล้วต่อย
เอ้ยนั่นล่ะ
อุ้ย
บ่เป็นตาอยู่เด้นี่เอา
ตกใจได้บ่ฮะนี่
ไป
ท่านผู้ชมครับเอาแค่นี้ท่านผู้ชมนะ
กราบลาเพิ่นเถอะตัวเอา
เอาแค่สองเทียแล้ว
สำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน
โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
โชคดีนะคะ
นะครับติดตามด้วยนะหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์มาวินชาแนลทองหล่อคนเดิมนะครับทองแหล่คนเดิม
ร่ำรวยเฮงๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นะครับ ติดตามด้วยทางช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมนะขอโชค